4 วิธีทำให้สงบได้ในวันที่ใจว้าวุ่น 1. ช้าลงบ้าง บางทีชีวิตที่เร่งรีบแข่งขันทั้งกับเวลาและกับผู้คนเป็นต้นเหตุที่ทำให้ใจของเราสับสนวุ่นวาย การทำอะไรให้มันช้าลงโฟกัสการทำทีละอย่างให้สำเร็จเป็นรายๆ จะผ่อนคลายความตึงเครียดได้เป็นอย่างดี และเมื่อทำสิ่งหนึ่งสำเร็จเราจะมีกำลังใจในการจะทำสิ่งต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนั่นก็ยังไม่เสร็จนี่ก็ยังไม่ได้เริ่มใกล้จะ deadline หมดเวลาลุกลี้ลุกลนจนกระทั่งทำผิดๆถูกๆ คราวนี้ยิ่งเครียดไปกันใหญ่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรสำเร็จเสร็จสักอย่างค้างค้างอยู่มากมาย ทำช้าๆโฟกัสแบบมีสติเมื่อเราอยู่ในภวังค์แห่งการจดจ่อผลงานก็ได้ใจก็สงบ 2. ฝึกหายใจ การหายใจตื้นๆแสดงออกถึงความตื่นเต้นเช่นตอนที่จะขึ้นบนเวทีที่จะไปพูดหรือทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนซึ่งจะเกิดความเครียดขึ้นในใจอยู่ในสถานการณ์ที่จะสู้หรือจะหนีดีซึ่งจะทำให้เรามีการหายใจที่ถี่ไม่เต็มปอด แนวทางแก้ไขก็คือให้ฝึกควบคุมลมหายใจหายใจช้าๆลึกๆซึ่งทำแบบนี้จะเป็นการบอกกับสมองว่าทุกอย่างโอเคควบคุมได้แล้วไม่ต้องหลั่งสารอะดรีนาลีนมาเพื่อความตื่นเต้นหรือผลิตสารคอร์ติซอลที่ทำให้เกิดความเครียดอีกต่อไป การหายใจลึกๆช้าๆสมองของเราก็จะรับออกซิเจนได้มากขึ้นด้วยซึ่งจะทำให้สมองสดชื่นมีโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น ลมหายใจก็คือชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่กับวิธีการหายใจ 3. ฝึกยอมรับ บางทีการทำทุกวิถีทางในการจะยับยั้งความไม่สงบในใจเช่นพยายามจะไม่โกรธหรือพยายามหยุดคิดเรื่องที่มันทุกข์ๆซึ่งมันเป็นการทำได้ยากและบางทีก็ต้องกลับเป็นการขยายมันให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก เหมือนกับการพยายามลืมใครสักคนขณะที่เราพยายามลืมเขาเนี่ยเราก็กำลังคิดถึงเขาอยู่บาดแผลยิ่งโดนขยี้ก็ยิ่งเจ็บช้ำทางที่ดีก็คือแค่ทำใจให้มันเป็นกลางๆไม่ตำหนิไม่ซ้ำเติมอารมณ์ในตอนนั้นแค่เฝ้าดูมันอย่างรู้ทันและเข้าใจ ว่าตอนนี้เรากำลังมีอารมณ์ไหนอยู่เรากำลังทุกข์กังวลใจกำลังเครียดก็ให้รู้เอาไว้ ดีกว่าเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการเพราะมันอาจจะเป็นการเติมเชื้อไฟ บางทีแค่ปล่อยวางเอาไว้ไม่นานไฟมันก็มอดของมันไปเอง 4. ลดความคาดหวัง ความหวังนั้นมีทั้งดีแล้วก็อาจจะทำร้ายเราได้ ด้านดีทำให้เรามีแรงผลักดันให้เราอยากจะทำอะไรต่อไป ส่วนด้านร้ายถ้ามันมีมากจนเกินไป มันไม่ใช่แค่แรงผลักดัน แต่มันจะกลายเป็นแรงกดดันทำให้เราเครียดได้ และพอไม่ได้ก็จะทำให้เราผิดหวังอย่างรุนแรง ซึ่งความคาดหวังนั้นมีทั้งกับตนเองแล้วก็กับคนอื่น คาดหวังว่าตัวเองต้องเก่งต้องได้ ต้องไม่ผิดพลาด หรือคาดหวังคนอื่นนั้นต้องทำทุกอย่างให้ได้อย่างที่ใจเราคิด ซึ่งโอกาสผิดหวังนั้นเป็นไปได้มาก เพราะแม้แต่ตัวเราเองยังทำอะไรอย่างใจที่เราต้องการไม่ได้ทุกอย่างเลย แต่เมื่อเราลดความคาดหวังลง หรือเผื่อใจไว้บ้าง ความผิดหวังมันจะไม่รุนแรงจนทำให้ชีวิตของเราเสียหาย สามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ไม่ยาก มีความหวังนั้นไม่ผิด แต่คาดหวังมากเกินไปนิด ทั้งชีวิตอาจเป็นพิษเพราะผิดหวัง